แบงค์ครับ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ แบงค์สวัสดี เอฟ ซี ลูก อืม แบงค์หายไปสี่คืนนะคะ มายอมกลับบ้านกลับจอง มายอมกลับห้อง วันนี้ก็เลยจับขังในกรงเนาะ วันนี้ไอ้หมอออกไปบ้านแล้วเนอะ ไอ้หมอออกห้องแล้วนะคะ เนาะ นอนบ้านนะคะ เดี๋ยวเกินชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวจะเอาหนูออกเนาะ เมื่อหนูออกกรงนะคะ หนูไปแล้วหนูไม่ยอมเข้าห้องมาเลยอ่ะ เป็นห่วงหนูนะ นะครับ แบงค์ หืม ไม่ต้องพอ ไม่ต้องพอไปตั้งนอก หืม อยู่ห้อง นะ แบงค์เก่งอ่ะ เวลาเข้ากรงแล้ว เออ ดันกรงขึ้นเนาะ แล้วก็ปออันออกมาได้ รอบนี้ก็เลยเอาเจือกมัดเจือกฟางมัดไว้ มาฮื้อแบงค์ออกไปจากห้องเนาะ แม่นก่อไอ้แบงค์ดื้อก่อ โอ้ วันนี้กินข้าวเยอะเลย สงสัยหิวข้าว ไม่ได้กินข้าวเนาะ วันนี้เข้าห้องมาประมาณจะสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงกว่า กินข้าวกินอย่างกินเยอะเลย กินเสร็จแล้วก็ไปแอวต่อ แล้วก็มาตอนค่ำ มาตอนค่ำ เอาข้าวให้กินก็เลย จับเข้ากรง มาฮื้อออกไปแล้ว แม่นก็ครับ แม่นก็ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ดื้อเนาะ ไอ้แบงค์ดื้อ ไอ้แบงค์เอวดีนะครับ แม่นบอ นะ แบงค์พร้อมช่วงนี้อ่ะ ไปแอลมายอมมากินข้าวบ้าน หายไปสี่คืนรอบนี้ ไม่ยอมเข้า เปิดหน้าต่างไว้ก็ไม่ยอมเข้า ติดสาวหลังวัดเนาะ อืม กำเดินออกห้องไป ก็จะเลี้ยวไปตังวัดปะ หลังวัดปะ เลี้ยวซ้าย ไอ้เลี้ยวขวาเนาะ ไอ้แบงค์เนาะ เลี้ยวขวาไปหลังวัด ชอบไปหลังวัดกัน มีบุญก็ชอบไปแอบบ่าวหลังวัด นั่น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  อืม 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 นั่นนั่น ส้มมาละ อืม ส้มๆได้ก่อนนะหึ หนูก็เก่งเกิน ส้มๆ หืม นี่ ส้มๆก็ออกนอกบ้านไปเนาะ จะกาบแมงสาบเข้าบ้านวันตัวสองตัว บางวันสามตัวก็มี ส้มๆน่ะ ส้มๆไม่ชอบชอบแมงสาบ เออ แมงสาบเข้าอันตังในเนาะ เข้าตังในกรง ปืนกรง ใต้กรงเนาะ ส้มๆเลยเอามาได้ หืม หนู นั่นนั่นนั่น จะไปละ วันนี้ฝนตก เฮ้เฮ้เฮ้ส้มๆ อืม เนาะ หนูอยู่ในกรงก่อนนะคะ เดี๋ยวสักกึ่งชั่วโมง สักกึ่งชั่วโมงเนาะ จะปล่อยหนูออกกรงละ เราจะปิดห้องปิดอย่างเนาะค่ะ นะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ผมไม่ดื้อผมไม่โซนแล้ว แบงค์บอก เอฟ ซี ก่อน ผมไม่ดื้อแล้วครับ ดู มีขี้ตากับมือจับ มือเอาออก หืม อ๋อ เข้าบ้านมานี่ตัวเป็นก็ฝุ่น แม่นก็ครับ อืม ไอ้แบงค์จอมดื้อ ไม่ยอมอยู่บ้านเลย สวัสดีนะคะ ไอ้ ไอ้แบงค์สวัสดี เอฟ ซี นะคะ หลับนอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กดดูคลิปด้วยนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย บ๊ายบายนะคะ โอเค